I am
Chokoon
สวัสดีครับ I am chokoon วันนี้ผมจะมาเล่น
ฮ่า
Free Fire ในหมวด 4v4 นะครับ เดี๋ยวก่อนผมซื้อ G18 ก่อนนะครับ ผมว่าผมไปทางด้านหลังก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ผมลง rank 4v4 นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมช่วยเพื่อนก่อนครับ เพื่อนผมกำลังจะแตกนะครับ อุ๊ย มีคนวิ่งหนีผมอุ้ย มาก้าสุดยอด ผมล้มเลยนะครับ ผมว่าไม่ใช่นะ ไม่น่าจะใช่เลเวลธรรมดา น่าจะเลเวล6นะครับ เอ้ย เพื่อน ทำไรเนี่ย น่าจะโหดนะ คนนี้ได้ชุดนี้แล้วเหรอ ผมก็อยากได้นะครับ แต่ตังค์ผมหมด ผมว่าผมแพ้แน่เลยเนี่ย 1-2 เนี่ย ไม่รู้น่าจะไหวนะ ไว้สิ สู้มัน ยิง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  ยิง แตกหนึ่งเพื่อนคิวไปแล้ว ยิง จอด มาตอนไหนเนี่ย แพ้แล้ว ต้องซื้อเดสอิงเกิล ผมต้องยิงให้ได้ เดี๋ยวผมว่าผมขึ้นไปบนบ้านหลังนั้นก่อนดีกว่านะครับ โอ้ย เพื่อนผมนั่งสิชาอยู่นะครับ เอาบ้างดิครับ ผมใช้เซลฟี่ ครับ ผมแรงก็ยังไม่ถึงแรงแดงนะครับ เดี๋ยวผมค่อยบอกว่าผมอยู่แรงแดงแล้วนะครับ อุ้ย ผมพูดผิดนะครับ ผมไม่ใช่แรงแดง เดี๋ยวผมค่อยบอกท้ายคลิป เดี๋ยวผมให้โชว์ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมยิงอะไรของผมเนี่ย ตัว <laughs> ยิงไฟทำไมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ยิงเล่นๆนะเอ้า แตกไปแล้วโอ้ยไม่ใช่แหละ ดาวแล้ว แตกแล้วด้วยครับ ตอนนี้ อุ๊ย ถูกยิงได้ไงเนี่ย อะไรยิงทะลุบ้านได้ เดี๋ยวผมพันยาก่อนกดทะลุมา เดี๋ยวผมขึ้นบนบ้านก่อนนะครับ เอานั่นไงขึ้น เอายิงไม่โดนหัวซะด้วย ไหนแล้วเนี่ย ผมว่าผมแพ้อีกแน่ เพื่อนผมเป็นอะไรบ้างน่ะเดี๋ยวผมยิงผมไม่ได้ผมจะกินเขานะครับแต่ผมยิงไม่ได้ ผมไม่กล้าโดดขึ้นไปเดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ อันไหนครับผมเห็นแล้ว เดี๋ยวผมยิงก่อนนะครับ เฮ้ยยิงก็ยิงไม่โดนอะไรเนี่ย อ้าวตุ่ม โอ้ my god ตายเลยไม่น่าโดดเลย ถึงไม่โดดผมก็ตายอยู่ดีนี่ ผมซื้อปืนเวกเตอร์นะครับ ปืนนี้สามารถถือปืนคู่ได้ตึงดึงดึงดึงเก็บก่อนแล้วกัน ผมวิ่งมาดูก่อนนะครับ เพื่อนผมทำอะไรเนี่ย ยิงปืนขึ้นฟ้า น่าจะทำอะไรสักอย่างเลย เดี๋ยวผมยืนนิ่งๆเอ้าเพื่อนย่อทำอะไรเนี่ย หมกฟางลูฟี่ ตอนนี้เพื่อนผมบอกให้เพื่อนมานะครับเพื่อนเขาก็ลงไม่ยอมลงมา ผมบอกให้เพื่อนขึ้นมาตรงนี้เพื่อนก็ไม่ขึ้นมา ผมก็นั่งรออยู่นะครับจนกว่าเพื่อนผมบอกว่า ขึ้นไม่ได้อาตาขึ้นไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ยอมขึ้นเขาอยู่ที่บันไดแล้วอุ้ยเจ็บ ปืนอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนผมมาแล้ว วิ่งสิเพื่อนโอ้ยอะไรเนี่ย มาได้ไงเนี่ย จัดการแล้วเพื่อน ต่อยอะไรเนี่ย ต่อยอากาศสุดยอดไปเลย ตอนนี้ เบอร์4เลือดเหลือนิดเดียวมากแล้วเขาก็ดาว ตอนนี้ RP นาจา เบอร์3อยู่ไกลมากคงจะมาช่วยได้เฮ้ยเพื่อนทำอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็มาอันนั้นเฉยเลย อันนั้นเราก็ตายด้วยกันซื้อ แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ยถ้าแพ้อีกตานึงเนี่ยผมแพ้เลยนะเนี่ย ซื้อปืนอะไรดีซื้อสกาดีกว่าซื้อเวกเตอร์ด้วย ซื้อหมวกด้วยซื้อวอด้วย เนี่ยผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ skin สกาปืนนี้ Yellow Puma ผมไม่มีเหมือนคนอื่นเขานะครับ skin ไททันผมไม่มีนะครับ ผมเติมไม่เยอะนะครับ นี่เห็นไหมมันแสงไฟสีฟ้า เดี๋ยวผมบอกให้เพื่อนผมขึ้นมาตรงนี้ก่อน มาเร็วเพื่อนเดี๋ยวเราแพ้นะ ผมว่าผมน่าจะ ชนะไม่ก็แพ้นั่นแหละครับ มันก็มีแค่สองอย่างนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมว่าผมหยุดเล่นก่อนดีกว่าเพราะเพื่อนผมโดดขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมหยุดเล่นก่อน เดี๋ยวผมขอลงแป๊บหนึ่ง เอ้ยลงไม่ได้ กดอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็มาซ้อนตัวเฉยเลย อ่ะลงได้แล้ว เอ้ยติดหัวสุดยอด ซ้ำศพให้เพื่อนก่อน ยิง ติดหัวสุดยอด ดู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  ผมซื้อสกาเทน เวกเตอร์เอ้ยผมซื้อเวกเตอร์แซนสกาก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับผมซื้อก่อน ดูดูดูอุ้ย โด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 ซื้อได้เสร็จด้วยเพราะว่าผมเล่นปืนชาร์จ ไปเลยไปลุยกัน ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ผมขึ้นบ้านก่อนดีกว่านะครับ เพื่อนเขามีเอเค ผมไม่มีนะครับ ผมก็ไม่ได้เติมซื้อ skin ปืนอะไรหรอกนะครับ เพื่อนโดนตามมาเอ้ยผมเห็นคนแล้วเดี๋ยวผมออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ หายไปอีกแล้วหายไปไหนเนี่ย หายไปไม่เจอ อยู่ในบ้านหรือเปล่าไม่เจอ น่าจะทุกเก่งนะ เดี๋ยวผมขอ วิ่งหลบก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเขาโผล่มาด้านหน้าผมนี่ผมตกใจเลย เพื่อนผมบอกว่ามีคนอยู่ คิวไปหนึ่ง เฮ้ยมีอีกแล้วเหรอ จ้า สุดยอด ของเก็บของ โอ้ damage เขาสังหารรัวๆเลยนะครับเห็นแล้ว ย่า ปุ๊บปุ๊บเย้ ชูท่าเต้นไปหนึ่งทีถ้าผมชนะเขาอีกรอบนี้ ก็จะไปรอบตัดสินแล้วนะครับ ยอดเลย พลเสบียงทิ้งกระสุนได้จีมาได้ผมไม่รู้ใจผมอยากได้อยู่พอดีเลย เดี๋ยวผมขอ ลุยเลย ผมขอสู้ต่อนะครับ คนอยู่ในกันนออยู่ในโนอยู่ในโน แต่ว่าผมก็ไม่ควรจะไป สู้กับเขานะครับเพราะผมก็ไม่ใช่เก่งนะครับ อะไรนะครับ ย่า ไอ้ตั้งไอ้วอ เกือบตาย39เอง ถ้าเขาจะใส่เกาะ3นั่นนี่ บาระเบิดผมก็ไม่รู้โดนไหมแต่ผมขอลบเข้าไปบอกก่อน นี่ให้เขาหนีแล้ว จริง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 ปัง ขอใช้สมาธิในการเล่นนิดหนึ่งนะครับ จ้า เย้เพื่อนรัด ต้องรัดของเพื่อนบ้าง รอบตัดสินแล้ว เดี๋ยวผมซื้อเห็ดก่อนนะครับ โอ้ผมซื้อให้เพื่อนผมด้วยเดี๋ยวเพื่อนผม เอาไม่เอา เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูนะครับ ออนครบทั้งหมด5 4 3 2 1 0เดี๋ยวผมทำ อะไรให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่นอนดมกองเห็ดครับ สุดยอดไปเลยอู้ เห็นนี่แค่นิดหนึ่งนะครับ ไงครับ เนียนไหมล่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนจากระเบิดเป็นไอวอลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมขึ้นบ้านหลังสีส้มตรงนั้นก่อนนะครับ กระโดดจุ๊บ ให้ตามมาติดๆ เดี๋ยวผมขอให้เพื่อนตั้งไอวอลรอบทิศก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้กันรอบซ้ายรอบขวารอบหน้าแล้วรอบหลังด้วย แต่ว่าเพื่อนผมก็ ตั้งไม่เหมือนที่ผมคิดไว้นะครับ เฮ้ย
First blood.
เดี๋ยวผมถือปืนคู่ก่อนนะครับ วู้ระเบิดความสุดยอดไปเลย เดี๋ยวผมปาระเบิดก่อนผมเห็นแล้ว เขาเพิ่งเข้าไป ผมคงจะปาไม่โดนแน่ๆ ผมเชื่อเลย ตรงนั้นยังไงก็ไม่โดนอยู่แล้ว ผมจะไม่ลงนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ โดนอะไรเนี่ย ยิง yes จอด ย ชนะได้ ยอดยอด ยอด ตอนแรกก็เกือบแพ้แล้วนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามให้ถึงที่สุด เป็นไงครับ สนุกไหม ถ้าชอบให้กดไลค์ ไม่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย